ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านร่าหมาดขุนสมุทร เป็นชุมชนที่เก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งของอำเภอเกาะลันตา โดยยังคงวิถีชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นศาสนา วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อความอยู่ดีมีสุขร่วมกัน ชาวบ้านร่าหมาดบ้านขุนสมุทรยังคงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีเอกลักษณ์เสน่ห์อย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องของอาหารเช้าที่นิยมรับประทานจนทุกวันนี้คือ ขนมต้มใบมะพร้าว ข้าวเหนียวปิ้งห่อใบคลุ้ม เป็นอาหารเช้าที่มีรสหวาน เข้ากับกาแฟร้อนๆ มีอาหารพื้นบ้านที่อร่อย รสชาติเข้มข้น นอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านการทำสูตรกาแฟโบราณ จนกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กในชุมชน และได้รับการันตีเป็นสินค้าโอท็อปในปี 2562 ในระดับ 3 ดาว มีรสชาติที่หอมเข้มข้นไม่เหมือนใคร เป็นที่ถูกปากของชาวบ้านและผู้ที่ได้ลิ้มลองจนกลับมาสั่งใหม่อีกครั้ง กลุ่มเตยปาหนัน เป็นการทำผลิตภัณฑ์จากเตยปาหนันที่เกิดขึ้นตามพื้นถิ่นของบ้านร่าหมาดขุนสมุทร ในปัจจุบันเตยปาหนันได้เป็นเครื่องจักสานที่ได้รับการพัฒนา และมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ผลิตภัณฑ์จากข้าวซ้อมมือ กลุ่มข้าวซ้อมมือเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านระหมาดที่ทำนาปลูกข้าว เกิดการรวมกลุ่มกันของสตรีในหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้มีการนำข้าวที่เราปลูกไปจัดจำหน่าย และสร้างรายได้ให้กับชุมชน กลุ่มตัดเย็บบ้านร่าหมาด เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มสตรี หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าว เพื่อมาร่วมกันทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยการตัดเย็บเสื้อผ้าของที่ระลึก เพื่อจัดจำหน่ายในช่วงที่ไม่มีการทำเกษตร สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว
บ้านเก่าแก่ กาแฟโบราณ จักสานเป๋ปาหนัน สวรรค์ทุ่งทะเล พื้นเพคนดี ศรีขุนเกาะกลาง
ป่าชายเลนงามตา ท่าเรือเศรษฐกิจ สืบสานวัฒนธรรม มุ่งมั่นสวัสดิการ เตาถ่านโบราณ ตำนานบ้านขุนสมุทรครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญทุกท่านครับ เที่ยวบ้านขุนสมุทรครับ
จากคำขวัญและเอกลักษณ์ของชุมชน ถือได้ว่าชุมชนบ้านร่าหมาดขุนสมุทรมีความเป็นเอกลักษณ์และความเป็นธรรมชาติของวิถีชีวิตชุมชนที่สมบูรณ์ มีพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมาย ได้แก่ ทุ่งนา ควาย ป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านได้รับประทานอาหารทะเลสดๆ ตามฤดูกาลมากมาย ดังคำกล่าวที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว และยังมีขุมทรัพย์ใต้ทะเลมากมาย ในโอกาสนี้ ชาวชุมชนบ้านร่าหมาด บ้านขุนสมุทร จึงขอบอกว่าเรามีความพร้อมสำหรับการต้อนรับผู้มาเยือนทุกท่าน ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชน ที่ท่านจะได้รับทั้งความสุขและความประทับใจกลับไป ขอบคุณค่ะ